สวัสดีจ้า ทุกคู่ทุกคน Hey hey everyone ก็มาถึงคลิปที่จะทำการรีวิวนะคะ เครื่องทำจัดแต่งทรงผมของ Dyson เนาะก่อนหน้านี้ทำคลิป unbox ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนก็ถามมาว่าทำไมต้องซื้อแพงขนาดนี้ มันใช่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งเราก็ดูมาหลายๆรีวิวเนาะดู อินฟลูเอนเซอร์หลายคนเขาก็บอกเฮ้ยมันจัดแต่งทรงผมได้ง่ายนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคราวนี้เราวันหนึ่งเราก็ได้มีโอกาสไปเดิน ห้างแล้วก็ไป ที่ช็อปของ Dyson ตอนแรกอะ่ะเราตั้งใจคือเราจะไปเอาไดร์เป่าผมอย่างเดียวเลย เพราะว่าเรามีเครื่องทำผมเครื่องม้วนผมอยู่แล้วเนาะทีนี้พอไปลองอะ่ะ ตอนแรกคือแบบอ่ะเอานี้ค่ะ เอาเลยหนึ่งทุบหนึ่ง ก็คือแบบจะจ่ายตังค์แล้วในระหว่างที่พี่เขากำลังไปหยิบของเนาะเราก็เลยแบบมาลองอีเครื่องตัวนี้นะคะ ที่มันเป็น Airwrap เนี่ยวันนี้ที่จะรีวิวให้ดู แล้วก็ลองใช้ลอน อันนี้เนี่ยม้วนทำแล้วปรากฏคือ แกมันเป็นลอนง่ายมาก มันทำง่ายมากโดยที่ไม่ต้องมีความเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเก่งในด้านของการทำผม ไม่ต้องแบบ professional ก็คือทำได้เลย แล้วทำง่ายมาก ซึ่งในณขณะนั้นณขณะจิตตอนนั้นก็คือ มันสะกดจิตว่าต้องเอาต้องได้ สักพักพนักงานมา ก็เลยแบบ พี่คะ ถ้าจะเปลี่ยนใจตอนนี้ทันไหมคะ <laughs> ก็เลยบอกเขาขอเปลี่ยนใจว่าอยากได้ตัวนี้แทนตัว Airwrap แทน ซึ่งปรากฏว่าของหมดแบบหมดเกลี้ยงต้องรออีกเกือบ20 วันถึงจะได้ของ ซึ่งตอนนั้นก็ตัดใจไปแล้ว ก็เลยจะเอาเครื่องเป่าผม ไปไปมามาสรุปก็คือแฟนเอาแทน เพราะว่านางอ่ะถ้าเราจะรออีรุ่น Airwrap เนี้ยก็คือ ถ้าจะซื้อแค่รุ่นนั้น นางก็จะไม่สามารถใช้ได้กับเราได้ เพราะนางผู้ชายเนาะ นางก็ไม่ต้องมาจัดแต่งทรงผมอะไรมากมาย แค่เป่าให้แห้ง นางก็เลยตัดสินใจนางซื้อเครื่องนี้เองนะคะ ทีนี้เราจะสาธิตให้ดูง่ายๆเนาะว่าเครื่องนี้เนี่ยแรงลมมันทั้งหมด 1,600 วัตต์ ซึ่งเป่าทีนึงเดี๋ยวจะให้ดูแรงลม นี่จ้ะ เบอร์3ก็คือเป่ากระจาย แรงมาก คือ เขาใช้เทคโนโลยีในการดูดอากาศเข้าไปนะคะ ซึ่งมันจะปล่อยลมออกมาที่แรงมากๆ ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวผมแห้งแล้วนะคะ มันก็จะมีหัวไดร์หลาย ๆ อัน อันนี้ก็สำหรับทำให้ผมตรงได้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปหาคลิปดูแล้วกัน ซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวไอตัว Airwrap ดีกว่าเนาะ ซึ่งตัว Airwrap เนี่ยเขาก็จะมีหัวมาให้หลาย ๆ หัว แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะจัดทรงแบบไหนนะคะ อันแรกนะคะก็จะมีตัวเนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันเป่าผมได้เหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าแรงลมมันจะน้อยกว่าอยู่ที่ 1,300 วัตต์นะคะ อ่ะเนี่ยเป่าได้เหมือนกันนะคะก็แรงพอๆกันเลยแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเซตสำหรับการจัดแต่งทรงผมเนาะฉะนั้นเวลาที่เราเป่าผมอะค่ะเราจะไม่ได้เป่าจนมันแห้งไปเลยซึ่งก็คือเป่าให้พอหมาดๆแล้วเราก็เริ่มทำลอนทำจัดแต่งทรงผมตามที่เราต้องการได้เลยนะทีนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูก่อนว่าวิธีการทำงานมันเป็นยังไงนะคะก็ จะมีหน้าตา3ปุ่มแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นแรงลมมีทั้งหมด3ระดับด้วยกันนะคะแล้วก็อันนี้ปรับระดับความร้อนได้3ระดับเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด ส่วนปุ่มสีฟ้าไอจุดสีฟ้านี้เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันคืออะไรก็คือมันคือ cool shot แต่เดี๋ยวบอกวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือเรา สระผมมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาลองเป่าผมให้ดูก่อนนะคะซึ่ง เราจะเป่าเป็นทำเป็นทีละช่อพร้อมกับการทำผมไปเลยนะคะเพราะว่า พอในระหว่างที่เราทำผมไปด้วยเนี่ยผมมันก็จะแห้งไปในตัวด้วยซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะทีนี้ เราก่อนที่เราจะทำผมนะคะก็เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่ผมเสียมากๆเราจะต้องใส่ตัว บำรุงก่อนนะคะคนอื่นอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้แต่ว่าสำหรับเราข้ามไม่ได้เพราะว่าผมเสียมากนะคะก็คือเราใช้ตัวนี้เป็นของเกาหลีนะคะ ก็ มันจะเป็นแบบน้ำๆเลยแล้วก็ใส่บำรุงผมก่อนนะคะถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไดสันเขาจะเคลมว่าจะทำให้ผมเสียน้อยลงนะคะถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆแล้วนะคะก็แต่ว่ามันก็ยังมีความร้อนอยู่ฉะนั้นเราก็จะใส่บำรุงเพิ่มไม่ให้ผมมันชี้ฟูนะคะ โอเค นะคะอ่ะ โอเคได้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก่อนที่เราจะ เป่าผมเนาะขอจัดเป็นช่อก่อนนะคะ โอเค ก็คือ จัดเหมือนตอนที่เราจะทำการม้วนผมไปเลย ผมฉันเปียกเปียกเปียกว่ะเปียกเปียกมากเปียกเปียก โอเค นะคะก็จะแนะนำว่าให้ใช้ลม ขีดบนสุดเลยแล้วก็ High Heat High Volume นะคะแล้วก็เป่า ก็ผมก็จะเริ่มหมาดในระดับหนึ่งนะคะก็จะไม่อยากเป่า ตรงปลายมากจะเน้นตรงข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราทำรอนอะไรเนื่องจากผมเราเสียอยู่แล้วปลายมันเสียนะคะเราก็จะไม่ได้เน้นตรงข้างล่างมากทีนี้เนี่ยก็ถัดไปนะคะจะข้ามขั้นตอนไปทำรอนเลยก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใช้หวีอันนี้ให้ดูนะคะหัวแปรงเขาจะมี2แบบก็คือแบบที่มีปุ่มๆแบบนี้นะคะ กับแบบนี้ที่ตรงๆเลย อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการ ผมเนี่ยก็คือเส้นเล็กลีบนะคะ แบนก็คือต้องการที่จะเพิ่ม volume ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ มันชื่อว่า smoothing brush อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ ผมทำให้ผมมันตรงมากขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ผมอยากโศกเส้นใหญ่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าลองจะเลือกใช้ดู แต่ว่าเราอ่ะชอบตัวนี้ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผมเส้นเล็กนะคะ อันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนหัวก่อนเนาะ ก็คือมันจะมีตัวปลดล็อกตรงนี้ต้องกดลงข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็เปลี่ยน โอ้ผิดด้านนะคะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือหวีลงไปได้เลย อ่ะนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะจริงๆเนี่ยคือทำไมเราถึงไม่ปล่อยแห้งเลย พอเราใช้แต่ละอันไปเนี่ยผมมันก็จะแห้งไปในตัวเหมือนแบบเราจัดแต่งทรงผมไปได้ด้วย แล้วก็ผมก็แห้งไปในเวลาเดียวกัน คือไม่ต้องทำนู่น1 2 3 4ก็คือทำในเวลาเดียวกันได้เลยนะคะ ผมมันก็จะอันนี้มันเป็น smoothing brush ก็คือผมมันก็จะดูแบบไม่ลีบแบนมันก็จะดูแบบมี volume มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาทำอีกข้างหนึ่ง อ่ะโอเคก็เราได้ผมทั้งสองข้างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำ ลอนนะคะ ก็ลอนเนี่ยเขาจะมี2ไซส์มาให้ด้วยกันนะคะ ก็คือไซส์40นะคะ2ด้านก็คือซ้ายกับขวานะคะ แล้วก็สำหรับอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์แกน30นะคะ ซ้ายขวาเหมือนกัน ก็จะมีมาทั้งหมด4ตัวนะคะ เราก็จะต้องเลือกสลับใช้ ทีนี้เนี่ยคือเราเองอะลองใช้ลองทดสอบก่อนที่จะมาทำคลิปนี้เราทำผิดพลาดทำทดสอบมาหลายรอบมากนะคะ ก็คือสรุปคือเราจะโอเคกับลอน30เพราะว่าเราผมเราเสียแล้วมันเป็นลอนยาก ฉะนั้นเราวิธีการทำให้ลอนแน่นที่สุดแล้วก็คลายตัวอยู่ได้นาน แล้วก็คลายตัวน้อยที่สุดก็คือเป็นลอนเล็กนะคะ ก็แล้วแต่เลยถ้าบางคนที่ผมยาวคือเนื่องจากเราผมประบ่าเนาะมันก็จะเป็นลอนสวยสวยยากนะเราก็จะเอาลอนแกน30นะคะ ทีนี้เนี่ยอ่ะ ก็ถ้าปกติก็คือเราจะต้องเลือกแกนผมที่ผมชอบผมที่อยู่กับหน้าเราที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นผมที่ม้วนออกอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยจริงๆอ่ะหลักการของไดสันนะเขาจะมีแรงลมที่จะดูดเส้นผมเข้าไป แล้วก็มันก็จะม้วนเข้าไปเองนะคะ ก็คือหมายถึงว่า เราไม่ต้องมาแบบถ้าเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยทำผมไม่เป็นเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้แบบง่ายๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีความ professional ใดๆนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูวิธีทั่วไปที่ ในคลิปของไดสันนะคะเขาแนะนำก็คือเราจับช่อผมมา ประมาณหนึ่งนี้ นะคะแล้วก็เปิดนะคะ แล้วก็เอาจ่อไว้ที่ปลายมันก็จะงุบเข้าเลยนะคะมาดู ฮะ นี่ไง ก็คือจะมีหนึ่งลอนเด้งๆเดี๋ยวจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะที่จะมาทำให้ดูเนื่องจากว่าวิธีนี้เราไปดูใน YouTube แล้วซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ต้องการลอนผมที่เด้งมากๆขนาดนั้นนะคะเราต้องการให้มันดูแบบ มี curve แต่ว่าดูธรรมชาตินะคะซึ่งเขาก็จะแนะนำมาว่าให้กลับหัวลงอย่างนี้แต่ว่าต้องหมุนสลับด้านก่อนนะคะตอนแรกเราจะเป็นด้านที่ลูกศรชี้ออกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเปลี่ยนเป็นด้านที่ลูกศรชี้เข้าแต่ว่าให้คว่ำลงอย่างนี้นะคะแล้วก็ จับผมขึ้นมานะคะแล้วก็ม้วนเข้าไปแน่นๆแล้วก็เปิด เครื่อง ประมาณ10วินาทีนะคะ แล้วก็เปิดลมเย็น5วินาที แล้วก็ปิด เห็นไหมคะ ก็มันก็จะมีความให้ดูลอน มันก็จะเป็นลอนแบบนี้นะคะซึ่งมันจะไม่แบบว่าโหเป็นลอนขนาดนั้นนะคะก็จริงๆมันแล้วแต่สไตล์เนาะชอบแบบไหนวันนี้เราจะอยากได้แบบนี้หรืออีกวันนึงเราอยากได้ลอนแบบนี้ก็เลือกตามที่เราชอบนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำนะคะให้หมดก่อนเนาะ นะคะก็ได้ รอบแรกแล้วนะคะ ข้างเนี้ยมันจะเห็นลอนแบบ curl ที่เราอยากได้เยอะกว่าเนาะเพราะว่าอันนี้เรา มีแอบทำที่เป็นแบบที่ให้มันดูดเข้าไปอย่างนั้นนะคะก็จริงๆก็เราก็เลือกตามที่เราชอบนะคะทีนี้เดี๋ยวมาช่อที่2กันนะคะก็แบ่งผมลงมาเอาแบบปริมาณที่เรากะว่าแบบ เราจะสามารถหยิบจับเจอครบทุกอันเพราะว่าบาง <laughs> เคยแบบแบ่งผมลงมาเยอะแล้วแบบหาไม่เจอว่าอันไหนที่ตัวเองม้วนไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ช่อนี้ก็คือยังเปียกอยู่นะคะก็เราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นม้วน ตัวนี้นะคะ แล้วก็หยิบผมขึ้นมานะคะ โอเคนะคะก็ตอนนี้ผมหมาดแล้วเนาะแล้วก็จะมาทำลอนเลยนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ คว่ำลงนะคะจับแล้วก็ม้วน แล้วก็เปิด มันก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณ เดี๋ยวขอทำข้างหน้าใหม่ โอเค นะคะอ้าวโอเค โอเค นะคะแล้วก็ได้ข้างนี้แล้วให้ดู curve หน่อยนะคะมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆตัว S คล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือเราอาจจะไม่ได้แบบทำลอนให้มันแบบ วิสริสมาราอะไรขนาดนั้นนะคะก็เดี๋ยวไปทำอีกข้างหนึ่งแล้วมาดูช่อสุดท้ายค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะ ช่อที่2นะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเราจะบอกว่าเราชอบผมสไตล์นี้มากๆนะคะก็คือแบบดูเหมือนแบบไม่ตั้งใจทำผมแต่ก็คือมีอะไร นะคะก็เดี๋ยวมาดูช่อสุดท้ายกันเลยค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เราก็เป่าผมหวีผมนะคะให้เริ่มพอหมาดๆแล้วมันจะมีอีกหัวหนึ่งนะคะที่เราจะมาแนะนำก็คือเป็นทรงแบบนี้นะคะก็คือมันจะเป็นชื่อว่า volume brush นะคะก็คือเป็นหัวแปรงแบบสำหรับการเพิ่ม volume โดยเฉพาะใครที่ผมลีบแบนหรือตรงโคนผมนะคะลีบแบบก็คือสามารถใช้ตัวนี้เป็นการยกโคนว่างั้นเถอะภาษาเรียกง่ายๆก็คือเหมือนแบบหัวแบบยกโคนนะคะก็คือเพียงแค่เราเอา เนี่ยนะคะมาไว้ตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็เปิด นะคะเห็นไหมคะว่ามันก็จะดูแบบมีวอลลุ่มมากยิ่งขึ้นให้ดูอีกครั้ง นะคะผมมันก็จะดูมีวอลลุ่มยกโคนมากยิ่งขึ้นนะคะก็อันนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่ต้องการใครที่แบบหัวลีบแบนเนาะก็จะใช้แปรงตัวนี้ในการยกโคนหรือแม้กระทั่งจะแต่งทรงผมก็ได้เหมือนกันนะคะค่ะก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือเราจะทำลอนในช่อสุดท้ายที่เราแบ่งไว้นะคะทีนี้เนี่ย ปลอยผมด้านหน้าเนาะก็เนื่องจากว่าเราตัดแบบ ไม่เท่ากันตรงนี้มันจะสั้นกว่าตรงปลายนะคะฉะนั้นเราก็จะเน้นนะคะแค่เฉพาะช่วงปลายผมเท่านั้นนะคะ นะคะนี่ ก็จะเป็น curl อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอตอนที่แบบโอเคนี่ได้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำทีละช่อไปเรื่อยๆนะคะ นะคะก็เราก็จะได้เชฟฝั่งด้านนี้ไปแล้วนะคะก็ฝั่งด้านนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะก็คือจะเปลี่ยนนะคะหัว แล้วก็เอา แกนม้วนลง ขออนุญาตไปแก้ ฝั่งนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาค่ะ นะคะก็ข้างนี้เนื่องจากว่ามันแบบ เราทำมันหลายรอบมันก็เลยเสียนะเสียทรง <laughs> ก็เลยต้องแบบเอาแบบลอนแบบนั้นไปก่อนเนาะ มันยังไม่เป็นลอนนะคะเราก็จะ โอเค ดิฉันคาใจกับช่อข้างหน้า ดิฉันขออนุญาต ทำอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะหลังจากที่ดิฉัน มีปัญหากับอีด้านนี้เนี่ยอยู่สักนานสองนานก็ไปจัดการน้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะให้ดู complete look เนาะก็ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะทัดผมไว้ด้านหนึ่งด้านนี้นะคะปกติมันจะไม่ฟูฟ่องแต่ข้างนี้ก็คือสวยงามนะคะซึ่งถ้าใครโอเคที่ประมาณนี้ก็คือแบบออกจากบ้านได้เลยอย่างเราโอเคเราออกได้เลยแต่ถ้ามันจะมีอีกเทคนิคนึงที่ทางไดสันเขาแนะนำมาก็คือทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือย้ำ ในลอนที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันแบบมันไม่ได้หรือมันคลายแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็อยากให้มันอยู่ซ้ำก็คือทำซ้ำอันเดิมได้เลยนะคะ นะคะก็สำหรับวันนี้ก็มารีวิวให้ดูแต่เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวจะไปลองฝึกใช้ให้มันแบบคล่องมือมากกว่านี้ก็ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันดีหรือไม่ดีมันเหมาะกับเราหรือไม่เหมาะนะคะก็แนะนำว่าถ้ามีเวลาก็อยากจะให้ไปทดลองเองที่ช็อปสอบถามข้อมูลกับคนขายให้ได้มากที่สุดลองใช้ลองเล่นดูว่าเราเหมาะกับมันไหมโอเคไหมนะคะซึ่งอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ทดแทนกับอีตัว ม้วนผมที่เป็นแกนไฟฟ้าที่เป็นเครื่องม้วนผมอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันจะอยู่แน่นอยู่นาน แต่ว่าข้อเสียมันคือมันทำให้ผมมันเสียมากๆนะคะ ซึ่งพอเราใช้ Dyson เนี่ยมันก็ได้ลอนธรรมชาตินะคะ แล้วก็เหมือนเราไปทำที่ร้านทำผมเลยนะคะ ก็เราก็ทำง่ายนะคะ แต่ว่าเรื่องของลอนก็ต้องทำใจว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่นานอย่างที่เราคิดนะคะ ยกเว้นแต่ว่าใครมีสเปรย์หรืออะไร product ที่ใส่ผมที่ทำให้ลอนมันอยู่ได้นานก็ใส่อย่างนั้นได้นะคะ ก็ เป็นยังไงก็ลองตัดสินใจพิจารณากันเอาเอง หรือว่าลอง search หาใน YouTube ก็ได้มันจะมีวิธีการสอนการใช้การทำผมอยู่นะคะ ในหลายๆยูทูบเบอร์เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย